มีนิทานหยังไว้ฟังอ้ายมื้อนี้
เออก็มีอยู่นี่อยู่อันบ้านลุงเสี่ยงมันน่าโดมเด้อสิให้ฟังเด้อเรื่องจริงได้
โอ้ยเว้าไป
เอาเรื่องเอาเอาเว้าฟังเบิ่ง
ห่วยหลวงพ่อรัดทงไว้ไว้เนาะผัวกับเมียก็เฮ็ดไปใส่น้อหลวงพ่อคือยางเฝ้าแต่เพิ่นว่าโอ้ยไปนี่ดอกงานศพอยู่บ้านใกล้ๆนี่ดอกว่าซั่น
ครับ
เออเพิ่นไปหยังอะจังตายว่าซั่นห่วยมันสีกระเวียนฟ้าผ่าหัวมัน
หัวเอาละบาดนี้
หัวกับเมียลูกขึ้น บักภาคนี่ก็มือได้แล้วเพิ่นว่ามันสิพาหัวมันตายอยู่เพิ่นว่าแสดงว่า กันสิประมาณน่ะเนาะ
กังเว้นว่าดิ
มันเฮ็ดกังเว้น
โอ้
บักภาคนี่ก็มือได้ดอกมันสิพาหัวมันตายอยู่แล้วว่ะ
นี่ว่าก็ว่าฝ่าผ่าแรงนี่วะ
เออนี่ล่ะว่าบอกเด้อพี่น้องเอ้ยหน้านี่มันเดือนหาเดือนหกอย่าเฮ็ดกังเว้นเด้อ
โอ้ ระมัดระวัง
ให้ระมัดระวังนี่บ้านลุงเสี่ยงนี่น่าโดน
ว้ายยังไงมา
เอาคลิปหน้าเจอกันครับ
โอ้สุดยอดเลยว่ะเจ้าเบิ่ง ปาดนี่ครับ ขายไปแล้วเด้อพี่น้องนี่ครับหนึ่งหมื่นสี่พันบาท ไปต่างประเทศแล้วนี่ครับพอพันสายหู ถ่ายสูงนี่ร้อยหกสิบพุ่นละ เกือบเกือบร้อยหกสิบ หมื่นสี่พัน สายหูของแท้เลย นี่ครับเบื้องหูเบื้องหน้าตา งามดี แต่ว่าไปเที่ยวต่างประเทศแล้ว ปาดนี่ครับรูปรอ แม่มันกำลังขึ้นพอดี
พ่อมันพ่อแม่แม่มัน
อืมแม่มันมันใหญ่แล้ว
มันมันนี่มาพ่อหัวเขาเกิน
หัวขึ้นพอดีเบิ่งเอา รูปรอหน่อยเจ้าบาทละแม่
สองหมื่นห้าห้อง
สองหมื่นห้าพัน เนื้อหนังสีสันแดงยิ่งคืงเลยไข่งามพร้อม
ลูกเคสามหนึ่ง
ลูกเคฟสามหนึ่งสองหมื่นห้าพัน กำลังหาวเลย
หัวเด็กปี
หัวเขาก็ได้ปีหนึ่งฟันน้ำนมมาแม่ โอ้โค้งสร้างดีครับใหญ่ยาวหนังหนาดี งัวอยู่ในตลาดกำลังเป็นสัตว์พอดี กำลังหาว ฮะ <laughs> นี่ครับตัวนี้รอดี หนังบ่ต้องห่วงเลย อ้าวหมุนหมุนดีขนาดเลย ใหญ่แห้ง บือเรื่องน้ำดัง เบิ่งไข่เบิ่งไข่ ครับ เบิ่งไข่เบิ่งไข่ สองหมื่น ห้าพันบาท เบิ่งเนื้อเบิ่งหนัง
ต่อได้ต่อรองได้
ลูกแม่อีละหมอนี่สิสมร่องเบิ่งนี่ นั่นจัดการมานี่สมโซ่ร่องเบิ่ง งัวกำลังปีหนึ่งกำลังพร้อมผสมถ่ายสูงกับว่าร้อย สามสิบห้าบวกครับตัวนี้ตัวเดียวบ่แม่
ตัวเดียวขายแล้วมัน
โอ้ขายดีแห้ง
ตัวเดียว
ขายดีได้ผู้เดียวนี่บ่
มาบ่หลาย
เอาเอามาบ่หลายเบอร์โทรไปแม่เบอร์โทร
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
สี่
สี่สี่ศูนย์
เจ็ดสามศูนย์แปด
เจ็ดสามศูนย์แปด
พ่อใหญ่ไทยเก่า
พญาไทยเจ้าเก่าแก้วเลย
หมื่นห้าค่ะ
น้องดำนี่ครับไล่ละหมื่นสาม
ค่ะ
ต้นดำมันก็หมื่นสาม
ค่ะ
เอาไปขุนเนาะแบบนี้นี่ครับไผหา
แม่นค่ะโค้ง
งัวโค้งไปขุน
ค่ะ
เช็คให้ได้เด้อ
สี สีขาวขาว
หน้าแต้มนั่นคือหมื่น
สีเนี่ย หมื่นห้า
หมื่นห้าเพราะมันอ้วนกว่ากัน
ค่ะงัวสาวค่ะตัวหนาแต่
อืมต้นหน้าแต้มมันงัวสาวตัวนี้งัวโค้งเอาไปขุน
ค่ะ ค่ะ
สูงก็ร้อยสี่สิบนี่แหละ
แม่นค่ะ
ร้อยสี่สิบร้อยสามสิบห้าร้อยสี่สิบ
แม่น
พร้อมขุนเลย
พร้อมเลยค่ะพร้อมผสม
พร้อมขุนต้นนั้นพร้อมผสม อันนี้ไผมักสายดำ
เลือดร้อย
เลือดลอย
<laughs> บ่มีบ่มีขาวบ่มีด่าง
ครับผมอันนี้ดำครับ
ดำเนียน
ดำ <laughs> แบบสนิทเลยคุณ
ดำให้สนิทเลย
ดำครับดำเนี่ย นี่เด้นี่ของดำนี่มาเอาไหมนี่ เอาอีกแล้ว ฮะ อันนี้สายดำ
ไอ้จอนมาพี่มาพี่เสียงเอาไปงัวไปจูง
เอา ใครสนใจเนี่ยแหละครับสายดำโทรมาเบอร์ไหนครับ
ศูนย์เก้าแปดหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งหนึ่งห้าสองอบตดวงใจ
ศูนย์ ศูนย์เก้าแปด หนึ่งเจ็ดห้า หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งห้าสอง
ห้าสอง อบต
ดวงใจ
ดวงใจคนงามบู๊ย <laughs> อ้าว
อีข้องน่ะ
มาคือเก่าตัวนี้รูปรอเฮา
เออ
โอ้ย
ลูกมันให้น่ะขาย
ผู้สาวได้แล้วบ่
ได้ห้าตัวจ้ะ
ปาด
สบายดีเด้อเฮาเนี่ย
สำบายดีได้แล้วบ่ครับผู้สาว
เอามายืนเทียบพ่อเนี่ยนี่
มาน้ำกันบ่
ตายไปตายยังปัญญาหลดลูกสาวงามเนี่ยมาแต่เวียดนามนั่นเนี่ย
โอ้สุดยอดเลย
เออ มานำกันมานำกันมาแต่เวียดนามเออ
มาน้ำกัน ได้ยักโตแล้ว
ว่าที่มาผัวไทยจะสิได้บ่ได้ดอก
บ่ มา <laughs> หัวได้อยู่นะ ผู้สาวงามได้ห้าโตแล้ว ผู้นี้ได้ยักโต
ผู้นี้มานำกันอะไร
มาน้ำกัน มาทีมงานเดียวกัน โอ้เท่าแก่หมานที่สันมื้อนี้
เออมาแน่ชื่อนำแน่นะเนาะลูกเรา ถ้าคลิปนะครับป่วยรวยได้ลูกสาวคอยมาแต่เวียดนามเด้อใครสนใจโทรหาเด้อ
สุดยอดสุดยอด โทรหาเลยโทรเบอร์ได้ระบาดนี่
ศูนย์หกหนึ่งหกห้าศูนย์แปดสี่สามหนึ่งเด้อพี่น้อง
พร้อม
พร้อมส่งที่เลยนี่
<laughs> พร้อมส่งฟรีเลยอ้าวสุดยอดครับผมอ้าวโอเคมันหมานครับ
ครับผม
ความ สาวสวยๆ เบิ่งคักๆน้ำกันนี่แหละ ล่าสุดราคาเป็นยังไงงวดสาวๆสวยๆ รุ่นนี้ป่ะครับ หมื่นหกพัน ห้าร้อย นี่ครับเครื่องน้ำดำมั้ง ตัวละหมื่นหกพันห้าร้อยแต่ว่าเด็กง่วงงามไปเลี้ยง
ตัวนี้หมื่นสามพัน
สาวสวยๆ หมื่นหกพันห้าร้อย
ครับหมื่นสามเนี่ย
สูงกระร้อยสามสิบห้าบวกขึ้นมาสี่สิบตัวนี้หมื่นสาม ตัวนี้หมื่นสาม ตัวนี้ก็เป็นตะเลียงเนาะ พร้อมผสมเลย มือเรื่องน้ำล่าง เบิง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 เงาหางเบิงพ่วงหาง ตัวนี้หมื่นสามห้องไว้ ต่อรองไหนเบิดมือเบิดขึ้น <laughs> ต่อได้เบิดมือเบิดขึ้น อ้าวต่อรองเอากับหมื่นสามหมื่นเท่าไรขายล่ะหมื่นสองบ่ ตัวนั้นนี่ตัวใดครับ ตัวนี้หมื่นห้าพันอืม ตัวนี้ก็แม่สาวกัน โอ้ประดับยนต์เพียบเลยเต็มข้อเลย กระลิงกระลองกระลิงกระลองกระลอง <laughs> กระดิ่งกระดิ่งเนี่ยประดับยนต์มันประดับงัวเฮาให้มันงามกว่าเก่า นี่ตัวงามครับสี่ตัวมันคัดมาแล้วนะครับ เป็นแต่เบิ้งเนี่ยหัวโหลดๆลุ้นๆก็มี เอามักตัวได้ก็โทรมาเบอร์ได้ครับ
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
ห้าสามเก้า
ห้าสามเก้า
สี่ห้าศูนย์หกครับ
สี่ห้าศูนย์หก
ครับผมตะการครับ
ตระการอุบลนะครับผมนี่ละสาวสวยๆอ้อๆนี่นี่ตัวงาม แฟนซ่อน อนาคตบอพัน ตัวเดียว เดินไหนอีกเบิ้ง เดินไหนเบิ้งมาละ เบิ้งถ่ายเบิ้งดากให้ตัวนี้เปิดราคาไว้
หมื่น
หมื่นแปดพันตัวนี้โมแมนบ่ หมื่นแปดพันครับตัวนี้รูปรอ
ไปหนึ่งปี
ไว้ปีหนึ่งอืมเบิ้งหน้าตาโอ้ตาตูบดีตัวนี้ เนี่ยเบิ้งหน้าตาเดี๋ยวมาทางพี่ก่อน หารอ เนื้อเนื้อหนังสีสันไผมากรุ่นนี่ครับนี่หูใหญ่ๆ กลางออกนี่ละเป็นพัดลมพอดี หมื่นแปดพันสูงก็ร้อย สามสิบห้านี่ละประมาณเอ้า สามสิบบวกบวกนี่ละ หมื่นแปดพันอายุครับประมาณปีนี่เนาะ
ปีหนึ่งเต็มๆครับ
โอ้พูด นั่นพูดได้ล่ะ อ้าวใครสนใจครับหมื่นแปดพัน อ้าวคัดคัดอันเครื่องเนี่ยโฆษณาหน่อยหนึ่งหมื่นแปดพันโทรมาด่วนๆเบอร์ได้ครับ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
หกเจ็ดศูนย์
หกเจ็ดศูนย์
สองห้าหกห้าครับ
สองห้าหกห้า
ตะการพืชผล
ตาการเปิดผล โอ้โอเคมัน อ๋ออ๋อตาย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 
ได้ดอก
ปลดเสือก
เอาเอามีดมาตัดออกไปอย่างอ่ะ
ปลดเสือกแม่ ใช่ล่ะเจ้าของ
นี่เราจะฟ้องนี่
ปลดทำไมล่ะ ขายให้เวียดไปแล้วตัวนี้ แต่ว่าระวังอัน เสาไฟล่มเลยพอ
ปีสอง
แล้วแบบบ่มีไฟถาม มาแล้วครับบ่มีไฟถามใหม่แล้ววะของดีแล้วครับประหยัดแม่กับลูก
หมื่นสามพันห้าร้อย
เปิดไว้ หมื่นสามพัน
ห้าร้อย
ห้าร้อย แถมให้อีก
นี่ก็ลูกแม่
ซื้อแม่แถมลูกไปเลย ต่อรองได้อีก
แม่ แม่นี่เก้าพันบาท
เก้าพันซื้อ
แม่น
จังบักสังวะนี่อ้าวใครอยากเอาไปขุน เก้าพันนี่ต่อรองได้อีก
ได้
นานที่ล่ะ
ได้หลายเติบพร้อม
ได้หลายเติบพร้อมเจ็ดได้บ่
เจ็ดนี่ขาดอยู่
แปดได้บ่
อาจจะ
อาจจะ แปดพันมึงเอาเอาไปขุนเอา โอ้จะเสียจังไหนล่ะร้อยสามสิบห้าบวก ตีราคาเหนือว่ากันเป็นงัวโค้งเขาขุน
อืม
ขุนอ้วนแล้วไปโรงงานปลากระป๋องโอ้โรงงาน <laughs> โรงเคียงอ่ะล่ะ ของแท้เอ้าหมื่นสามพันห้าร้อยเก้าพัน
เก้าพัน
ต่อรองได้เบิดมือเบิดขึ้นอีกสูงร้อยสามสิบห้าบวกร้อยสามสิบห้าบวกลูกตัวแม่ ตัวนี้ตัวแม่
เบิ่งเอารถพี่น้อง
ราคาตามสภาพ
บ่บรรยายไปหลายก็นั่นดอก
จักสิว่าจังไหน
มันคือเก่ามันล่ะถ้าคนบ่มาซื้อ
จักสิว่าจังไหน
เออ ถือก็ซื้อบ่มาซื้อมันก็เลยเป็นขายยาก อังมาเจอแล้วกับโรคอันนี้อีกเห็นปะ
เบอร์ เบอร์โทรไว้ก่อนได้
เบอร์โทรศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
สามสองเก้า
สามสองเก้า
หนึ่งสี่เจ็ดสี่
หนึ่งสี่เจ็ดสี่
ครับ
อันโลกกัน
โทรมาโทรมา
โทรมาโทรมาโรคกันบ่ต้องกลัวครับคุณมื้อนี้มีวัคซีน เดี๋ยววัคซีนออกมาก็สำบายเหมือนเดิม
เก้าพันราคาต่อรองได้หมื่นสามพันห้า
โนพอมแพมอันนี้ไผหาเลือดร้อยอยู่บ่พอแนวนี้
นะครับ
น่าจะเลือดร้อย ตัวละเจ็ดพันเลือดร้อยห้าสิบ เจ็ดพันหกพันหกพันอันนี้ราคาห้องไว้ต่อได้คือเก่า ใครอยากเอาไปขุนต่อจากมือสองมือก็แล้วแต่ <laughs> แต่ว่าคู่มือนี่เฮ็ดสุกเด้อพี่น้อง เอาเข้ามาให้เฮ็ดกินสุกก็กินสุกกันล่ะ เจ็ดพันหกพันหกพัน มีเบอร์โทรบ่ล่ะพ่อ
บอบอมี
บ่มีเบอร์โทรมีแต่เครือยานาง
ครับ
<laughs>
ใส่ปะโทษเขาแล้วก็เข้ามาก
ฮะเขาเครือยานางเอาบ่แล้วบ่ <laughs> เบอร์โทรบ่มีเอ้าบ่เป็นหยังพ่อชื่อว่าอะไรบ่เป็นหยังนี่ครับเนี่ยพี่น้อง เบิ่งราคาให้แล้วราคาต่อรองเอา โอ้ลูกมันงามตัวนี้ แม่ลูก ของใหญ่ๆ เปิดราคาไว้
สามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นห้าพันบาท แต่ว่าเบิ่งถ่ายลูกครับแบบงามเลยลูก
งอเงินแสนเพิ่นสมัย
งัวเงินแสนสมัยมาหันละ สมัยลุงตูบโอ้ลุงตู่เออว่าผิด <laughs> อ้าวแม่กับลูกครับเป็นยังอยู่บ่เช็คของว่าเนี่ยนะเป็นยังเป็นยัง ยังนะผมได้ แม่ลูกครับ นี่ครับเบิ้งราคาน้ำกัน ปวดปาดแม่นี่สูงร้อย สี่สิบห้าบวก
เกือบห้าสิบพุ่นละ
เกือบร้อยห้าสิบแม่ลูก ลูกแม่งามๆอย่าอย่าอายหันหน้ามาพี่ ไปหมุนแล้วก็แม่อายบ่ แต่ว่าลูกแบบงามได้แยกไว้
แยกครับแยก
ลูกเท่าไหร่แม่เท่าไหร่
ลูกหมื่นเจ็ดพันห้าครับ
ลูกหมื่นเจ็ดพันหาแม่เหลือ หมื่น
หมื่นเจ็ดพันห้าเพื่อน
หมื่นเจ็ดพันหาคือกัน ต่อรองเอาไปคุ้นไปเกลือต่อไหนหน่อยเนาะ
ครับผม
โอ้แต่ว่าแม่ใหญ่ดีสีเลี้ยงก็ได้สีคุ้นก็ได้ นี่ครับ ราคาต่อรองได้ ถ้าไม่คุ้นนี่แม่มันก็สิได้เป็นเครื่องตันนี่เนาะ ถ้าจะคุ้นแม่มัน แต่ว่าลูกแบบ สวยเลย ขนาดราคาปัจจุบัน สมัยก่อนนี่หลักแสนอันนี้เอาราคาปัจจุบันเลย เอาโทรมาด่วนๆเบอร์ได้ครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
เจ็ดสองหนึ่ง
เจ็ดสองหนึ่ง
สองห้าสี่หนึ่ง
สองห้าสี่หนึ่ง
วลินครับ
วารินอุบลเท่านะครับผม คมเดียวได้เนาะ
ครับผมเดียว
ที่เด็ดเลย แก้ว หอยเวียดกำลังต่ออยู่ หัวโลนแบบงาม หัวโลนย่างดี นี่เขาแกกำลังต่ออยู่ จังหวะเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งครับ ไปยโส กำลังยองต่อกันอยู่ หอยเวียดกำลังต่อ ขอสามร้อยขอสามร้อยไปละ ขายแล้วมันไหนครับนี่ สิบเก้า ขายหมื่นเก้า หัวโลนพร้อม <coughs> ตีราคาเหนือเลย ลูกตัวเถิกตัวนี้ แม่ลูกครับลูกตัวเถิกหมื่นหกพัน แม่หมื่นหนึ่งลูกหกพัน หมื่นกว่า หมื่นสามลูกสามพัน <laughs> อันนี้พ่อแล้วตีแยกให้ แม่หมื่นสามลูกสามพัน นี่ครับเบิ้งเอาลูกนี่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 ลูกเถิกย่างดี นี่ครับไผมักรุ่นนี้ร้อยสามสิบห้าบวกครับรุ่นนี้ หมื่นหกพัน อีละบักละ นี่นี่ <laughs> โอ้เขาท่าเบอร์โทรมีว่าพ่อเบอร์โทร
มีมีครับมี
เบอร์ได้ครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
สี่สี่หนึ่ง
สี่สี่หนึ่ง
แปดสามเก้าเก้า
แปดสามเก้าเก้า ยุงมาอีกนะพ่อยุงมาทำอย่างนี้หน่อย ไม่ยังละทางเลย เอานี่ละเอาสุดละมุนกันอีก <laughs> เอานี่ละเบิ้งเอาของพ่อเราแม่กับลูกเขาท่าอยู่
ต่อได้เล็กน้อย
ต่อได้เล็กน้อยสองร้อยถึงสามร้อยนี่ละ <laughs> เอา พอพันอีกแล้ว
พัน
เปิดไว้
สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคือเก่าครับ
สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ครับ
โอ้
แต่แต่เมามันนี่ก็หลายบาท
แต่เมานี่ก็เป็นหลายร้อยละ <laughs> เมาหนังแท้อย่างดีตัวนี้
ของแท้ครับ
โอ้ของแท้ครับ เมาแบบดีเลย สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท ต่อรองได้เบิดมือเบิดขึ้น
ได้อีกครับต่อรองได้
สูงก็ เมตรนึงนี่ละความสูง <laughs> โอ้โอ้พอพันคือห่าวเดี๋ยววะ เขาท่าครับรุ่นนี้แน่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 
แอลไว้แอลไว้
เอวไว้ปานลิงเหรอวะ เอวไว้ก็จะของอีกเหรอวะ โอ้นี่ตอกปอกปอกไว้บาทนี่
ของแท้ครับ
เอาเบอร์โทรไปอีก
ศูนย์แปดสี่ครับ
ศูนย์แปดสี่
เก้าสี่ศูนย์
เก้าสี่ศูนย์
เจ็ดเก้าสี่สอง
เจ็ดเก้าสี่สอง
รับประกันแอลไว้
รับประกันเอวไว้นี่พร้อมใช้งาน <laughs> เจ๋วเลย
มาที่สองสองที่สอง
มาที่สองศพที่สองโอ้เขาท่าเขาท่า แม่ลูก ลูกโต โตแม่ลูกเล่แม่เล่ เปิดราคาไว้
หมื่นห้าพันเก้า
หมื่นห้าพันเก้าร้อย ง่ายๆดีอยู่ครับโครงสร้างกับประมาณร้อยสามสิบห้าบวก แม่เล่ แม่เล่ลูกเล่ ง่ายดี ไม่แม่นรถไฟฟ้าครับวะ นี่ครับเบื้องโครงสร้าง
ลูกสิบสามจี
ลูกเลยสิบสามมื้อ
ลูกได้บักลูกบักสิบสามจี
สิบสามจีห่วย สิบสี่
มีใบมีใบ
อืมสิบสามจีเพิ่นว่า อันนี้แม่มัน ลูกสิบสามจี แม่ลูกเด้อพี่น้องอ้าวโคมนั่นได้เป็นยังไง
ตัวนี้แม่ไข่
แม่ใคร
อ่าหมื่นสี่พันเก้า
หมื่นสี่พันเก้าร้อยห่วยคืออยู่ไกลแต่ยุงจุงมามีบ่ได้บ่ จุงมานี่ได้บ่ เดี๋ยวถามเบิ่งแม่ไข่ก่อน แม่ไข่ในหมื่นสี่พัน เก้าร้อยแถมให้อีก
เจ็ดเดือนประกัน
ประกันทองเจ็ดเดือน ไปหาแม่ไข่ หมื่นสี่พันเก้าร้อยต่อรองได้นี่ครับประกันทองเจ็ดเดือน หัวหอยนุ่มมันไข่เดี๋ยวตัวนี้ นุ่มไข่แล้วพร้อมกินน่อง ยกว่าแม่นงูเห่าแบบนี้ <laughs> ยกดีขนาดเลย อืมเขาท่าเขาท่า เครื่องดำ
เครื่องดำ
พ่วงหางยาว
ประกันทอง
ประกันทองประกันหูประกันตำนี้ให้
ประกันตัวผู้ได้ทองหายตัวแม่เอามาขึ้น
ตัวแม่เอามาขึ้นเด้อตัวแม่ อืม <laughs> เอาโทรมาเบอร์ใดเบอร์โทร
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
สองสามสี่ห้า
สองสามสี่ห้า
สามสองเก้า
สามสองเก้า
วัวยุทธการพืชผล
ตะการพืชผลนี่
บ้านดอนงัว
นี่บ้านดอนงัวเอานี่ละไผมักสายลี่ก็มีแม่ไข่ก็มา นี่ละเครื่องน้ำดำ พร้อมใส่งานเลย ขายไปแล้วตัวละสามพัน
สามพันเจ็ด
สามพันเอ็ด
สามพันเจ็ด
สามพันเจ็ดร้อย คู่นี่วะ
ตัวละ
ตัวละอืมนี่ครับนี่ หน้าหนาตันๆแนวนี้ ขายไปแล้วหายากรุ่นนี้ เหลือสองตัวเนี่ยเบิดแล้วขายแล้วสามพันกว่า เรียบร้อยแล้วสายไทยเรียบร้อยครับ พวกคู่แขวกัน หายากแล้ว เขาปล่อยขึ้นผู้บ่เรื่องไหนพ่อ
เอาไปขาเด้
เขาปล่อยขึ้นผู้แล้วบ่ช่วงนี้
บ่นะ
อยู่ตรงนั้น ไม่เป็นนานแรกเขาปล่อยขึ้น
บ่
อืมยังหายง่ายอยู่
หาง่ายหาง่ายมันบ่ได้ขายขายยาก
ขายยากหาง่ายอยู่ขายยาก